สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ ที่น่ารักในช่อง Kulyada Love Tarot วันนี้หน่อยเปิดไพ่ให้แล้วนะคะ หน่อยจะมาถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ว่ามีสิ่งใดที่จะเปลี่ยนแปลงไปหลังสงกรานต์ปีใหม่ไทยนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลย นะคะ อดีตที่ผ่านมาของคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคาดหวัง ทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะคาดหวังอยากให้คนรอบข้างนะคะ เป็นไปในสิ่งที่คุณอยากให้เป็นนะคะ บางครั้งก็เสียใจ บางครั้งก็ทุกข์ใจ บางครั้งก็คิดแทนคนอื่นเขา หรือบางครั้งหนักกว่านั้นก็คือทำดีกับใครแล้วสุดท้ายก็โดนคนอื่นๆเขานำความดีของคุณมาเป็นเหมือนกับ ข้อ ข้อที่จะใช้ในการที่จะเอาเปรียบคุณน่ะนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือทุกสิ่งทุกอย่างหลังจากนี้องค์ครูครูบาอาจารย์บอกว่าบางอย่างมันเป็นวัฏจักร บางอย่างมันเป็นสิ่งที่เขาเป็น เราไม่สามารถที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรได้ เพราะฉะนั้นการที่เราเป็นคนที่เรารู้แล้วว่าใครคือคนที่เราควรที่จะทุ่มเทให้ใจทำดี หรือว่าหวังดีกับเขานั้นนะคะ ก็จงคัดเข้ามา ส่วนใครที่รู้สึกว่ายังไงทำไปแล้วยิ่งโดนเอาเปรียบ ยิ่งโดนอ่า ยิ่งโดนเขาใส่ร้าย ยิ่งโดนเขาแบบหาหนทางในการที่จะหวังผลประโยชน์ด้วยความใจดีของคุณเนี่ยนะคะ ขอให้คุณจงออกห่างนะคะ คัดคนคนนั้นออกไป เพราะคนบางคนเนี่ยไม่ว่าเราจะทำดีแค่ไหนนะคะ หากเขามีอคติ หากเขาคิดไม่ดีกับเราแล้วนั้นนะคะ ทำดีร้อยนะคะ ยังไงก็ไม่เป็นผล เพราะฉะนั้นนะคะ ขอให้คุณจงเดินออกมาจากความเสียใจ จากความไม่ได้ดั่งใจ จากการทำสิ่งดีๆแล้วสุดท้ายแล้วก็ ไม่มีค่าอะไร ตรงนั้นปล่อยให้เป็นวัฏจักร การที่จะเป็นบัวตูมบัวบานนั้น ทุกอย่างมันมีจังหวะเวลาของมัน เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดอคติ หรือจิตใจของคนอื่นได้ แต่สิ่งที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ก็คือตัวเราเอง จงกลับมาอยู่กับตัวเอง จงกลับมาอยู่กับสิ่งที่เรียกว่าการคิดดีทำดีปฏิบัติดีเพื่อตัวเองนะคะ เพราะว่าอะไรหน่อยมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ท่านอยากจะบอกคุณว่าบางอย่างที่ไม่ดีก็ขอให้ขจัดออกไปนะคะ ท่านก็จะคอยดูแลคุณอยู่ห่างๆ คนที่คิดไม่ดี คนที่ทำไม่ดีกับเรานั้น ง่ายที่สุดคือการเดินออกมาออกให้ห่าง บางอย่างมันเป็นสิ่งที่เราควรที่จะมาทำ เกิดมาเพื่อที่จะมาชดใช้กดเกิดมาเพื่อที่จะมาทำให้เขา และเพื่อที่จะให้หมดไป ไม่ใช่ว่าทำสิ่งดีแล้วหวังที่จะให้เขาได้สิ่งดีกลับคืนมา พอเขาทำสิ่งไม่ดีกับเราปุ๊บ เราก็คิดเกลียด คิดชัง คิดเครียด คิดแค้น อย่าให้เป็นอย่างนั้นนะคะ ขอให้มันจบสิ้นแค่นี้ อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ใครก็แล้วแต่ที่เป็นคนที่คิดไม่ดีกับเรา ขอให้หมดแค่นี้ คุณได้ทำให้เขาแล้ว คุณได้ชดใช้ให้เขาแล้วนะคะ คุณได้ขจัดสิ่งไม่ดี สิ่งที่เป็นทั้งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรมนะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะ หรือเป็นในชาตินี้ แต่ว่าเคยทำให้เขาในตอนที่คุณยังไม่บรรลุนิติภาวะ ตอนคุณยังทำอะไรโดยที่ไม่คิดถึงผลต่างๆที่ตามมา สิ่งที่คุณเคยทำ ขอให้คุณชดใช้และทำให้กับเขา เพราะมันถึงจังหวะเวลาที่คุณควรที่จะอยู่ในจุดที่ทำเพื่อตัวเองแล้วนะคะ ศัตรูแพ้พ่าย คือหลังจากเนี้ยไม่ต้องไปคิดว่า ทำดีแล้วเขาควรที่จะดีกับเรา ไม่ต้องคิดอย่างนั้นแล้วนะคะ เพราะบางคนเขามาเพื่อที่จะให้คุณเหมือนกับได้เป็นบททดสอบ ให้คุณได้ทำและเพื่อที่จะเหมือนกับวาง ความคาดหวัง วางสิ่งที่คาดคิดเอาไว้ลงตรงนั้น เพราะว่าอะไร การที่เราเป็นคนที่ทำเพื่อคนอื่น เผื่อแผ่เมตตาใจดีกับคนอื่นนะ ทุกสิ่งทุกอย่างสุดท้ายแล้วคุณเชื่อไหม มันจะเป็นสิ่งที่อยู่กับคุณค่ะ ไพ่สองใบสุดท้าย เศรษฐีคือพอใจในสิ่งที่คุณเป็น พอใจในสิ่งที่คุณหามาได้ พอใจในสิ่งที่คุณสามารถที่จะทำมันออกมาได้ด้วยความสามารถของตัวคุณเองนะคะ การเป็นเศรษฐีของแต่ละคนแตกต่างกัน บางคนคิดว่าเงินร้อยล้านพันล้านคือเศรษฐี แต่บางคนคิดแค่ว่ามีกินมีใช้ไม่อด มีข้าวกินทุกมื้อ มีเวลาได้อยู่กับครอบครัวคนที่เรารักได้ไปในที่ที่อยากจะไป มีเงินนอนในบัญชีไม่มาก แต่ว่าก็ไม่เคยขาด แค่นี้ก็ถือว่าเป็นเศรษฐี เศรษฐีทั้งในเรื่องของอ่าทรัพย์สิน เศรษฐีทั้งในเรื่องของสภาพจิตใจ เศรษฐีทั้งในเรื่องของน้ำใจอย่างเงี้ย เนี่ยแค่นี้คุณก็มีความสุขแล้วนะคะ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาเป็นเหมือนกับสิ่งที่ทำให้คุณได้คัดกรองคน นะคะ บางทีการสูญเสียคนที่ไม่ดี มันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรียกว่าปลดล็อกพันธนาการ ปลดล็อกชีวิตของคุณ ให้คุณได้ไปเริ่มต้นนะคะ ชีวิตใหม่ที่มันอาจจะเบา แล้วก็มีความสบายมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเลยก็คือสงกรานต์นี้นะคะ ปีใหม่ไทยมีสิ่งไหนที่จะเปลี่ยนแปลงไป องค์ครูครูบาอาจารย์บอกว่าถึงเวลาที่จะขจัด ถึงเวลาที่จะหยุดคาดหวังกับสิ่งที่เราเคยทำ แล้วหวังที่จะได้จากใครคนอื่น ขอให้มันจบกันแค่นี้ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณวางมันลงนะคะ ต่อไปนี้นะคะ หากคุณนะคะ มีคนที่คิดไม่ดี หลังจากนี้ใครที่เคยคิดไม่ดีกับคนที่มีจิตบริสุทธิ์ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเขาก็จะแพ้ภัยตัวเอง สิ่งไม่ดีก็จะเข้ามากล้ำกลายคุณได้ ยากขึ้นนะคะ แล้วก็ขอให้คุณจงปฏิบัติ อย่าลืมปฏิบัติ อย่าลืมสวดมนต์เจริญภาวนา อย่าลืมสะสมองค์ความดีบุญกุศล สะสมบุญบารมีไว้เยอะๆ เพราะในจังหวะเวลาที่คุณต้องได้ใช้กระทันหัน ก็สามารถที่จะมีสิ่งเหล่านี้เข้ามาช่วย เข้ามาเหมือนกับแบบ อ่า บำบัดทำให้มันบางเบาลงได้นะคะ การเป็นเศรษฐีนะคะ เศรษฐีในใจ เศรษฐีเท่าที่มี เศรษฐีแบบพอเพียงนะคะ จงเติมพลัง ท่านบอกว่าจงเติมพลัง หน่อยไม่ได้บอกให้คุณหยุดทำความดีหรือว่าหยุดคิด อ่า หยุดคิดที่จะทำเพื่อคนอื่นนะคะ แต่หน่อยมีความรู้สึกว่าองค์ครูครูบาอาจารย์อยากให้คุณหันกลับมารักตัวเอง หันกลับมาใส่ใจตัวเองนะคะ เพราะในโลกยุคปัจจุบันมันมีการแข่งขันมากมายนะคะ จิตใจคนมันเปลี่ยนแปลงไป บางทีคนที่อยู่ใกล้ชิดเรา คนที่เราเคยให้ใจ คนที่เราเคยให้ค่าให้ความหวังดีกับเขา บางทีเขาอาจจะเป็นคนที่นำความดีจิตใจดีของคุณมาเป็นสิ่งที่ทำให้คุณกลายเป็นจุดอ่อนก็ได้ เพราะฉะนั้นหน่อยไม่ได้อยากให้คุณระแวง แต่หน่อยอยากให้คุณวางใจของตัวเองให้เป็นกลาง อย่าคาดหวังมาก อย่ายึดติดมาก อะไรที่ทำไปแล้ว แล้วรู้สึกว่ามันเป็นความสุขของคุณ การให้ใครบางอย่าง การให้บางอย่างกับใครบางคน หากมันยังเป็นความสุขของคุณ คุณไม่ได้หวังผลตอบแทน คุณก็ทำไปค่ะ นั่นคือสิ่งที่ดีนะคะ แต่ถ้าเผื่อว่าการทำสิ่งดีๆบางอย่าง แล้วยิ่งทำคุณยิ่งรู้สึกว่ายิ่งคาดหวัง ยิ่งอยากให้เขาได้ทำสิ่งดีๆกลับคืนมาน่ะ มันจะเป็นการขังคุณไว้อยู่ในโลกของ เขาเรียกว่าความ ความไม่พออะค่ะ เหมือนกับแบบประมาณว่าคุณแค่หวังว่าทำดีเพื่อที่จะให้มีคนทำสิ่งดีๆกับ คนบางคนบางประเภทไม่ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นหากทำไปแล้วนะคะ รู้สึกว่าเราเป็นทุกข์ รู้สึก รู้สึกว่าเรา อ่า ยิ่งขาดยิ่งแคลน ขอให้จงยุติแค่นี้นะคะ องค์ครูครูบาอาจารย์บอกว่าการเป็นคนดีก็ดีให้มันถูกจังหวะเวลานะคะ ถูกคนนะคะ สิ่งไหนที่ทำไปแล้วก็ให้ผ่านพ้นไปนะคะ แล้วก็จงหมั่นเติมพลังใจพลังบุญพลังชีวิตของคุณนะคะ อยู่เสมอนะคะ ให้มันเสถียร ให้มีพลังสถิตอยู่ในจิตอยู่ในใจของคุณนะคะ คุณเชื่อไหมคนที่เป็นคนที่มีพลังงานบวก คนที่มีจิตใจเมตตากรุณาน่ะ ไปที่ไหนก็จะดึงดูดแต่สิ่งที่ดีๆ ดึงดูดโอกาส ดึงดูดความเจริญ ดึงดูดความอุดมสมบูรณ์พูนสุขมาหาคุณนะคะ แน่นอน หน่อยคิดอย่างนั้น เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้นะคะ น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะทุกคน โอเคค่ะ หน่อยไปละค่ะ บ๊ายบาย